สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ได้น้ำพริกหมูนะจ้า แล้วก็ผักลวก ผักสดนะจ้า มากินกันเลยจ้า เมนูบ้านๆ นะจ้า น้ำพริกผักลวก แต่ว่าเป็นเมนูที่กินแล้วเจริญอาหารเนาะจ้า กินข้าวหมดหม้อเขาว่า ผักกับก็มีมะเขือเทศเนาะจ้า แล้วก็แตง แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายลวกเนาะจ้า มีแต่ผักปลูกเองทั้งนั้นเลยจ้านี่ มะเขือเทศก็หวานกรอบ แตงก็กรอบเนาะจ้า แซ่บนัวเข้ากัน กินแกล้มกับน้ำพริกก็แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า เสียงโทรทัศน์ดังไปหน่อยเลยจ้ะ เปิดการ์ตูนให้เจ้าตัวน้อยฟัง บ่ซั้นก็สิเล่นกวนเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคักจ้ะพี่น้อง กินเอา กินเอา แซ่บนัว จอมกวนมาแล้ว เดี๋ยวต้องรีบจบคลิปแล้วเด้อจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
Booker, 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 booker.